โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลและก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว การเจริญพระกรรมฐาน เป็นการรวบรวมกำลังใจให้จุดที่ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งโดยเฉพาะในด้านที่เป็นกุศล นี่ในเฉพาะสมถภาวนา ถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาก็ใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาหาความจริงให้พบ มันจะได้หมดทุกข์ คนเราที่ยังมีความทุกข์อยู่ก็เพราะอาศัยมีความโง่เป็นปัจจัย ถ้าหมดโง่เสียแล้วมันก็หมดทุกข์ ความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่เราเอาใจเข้าไปร้อนแล้วเข้าไปรับนั่นมันเป็นอำนาจของความโง่ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอวิชชา นี่การเจริญภาวนาเป็นการทำลายอวิชชาให้สิ้นไป หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ แต่ว่าวิปัสสนาญาณนี่จะไต่เต้าขึ้นมาได้จะถึงวิปัสสนาแจ่มใสก็ต้องมีทานบารมีครบเป็นการตัดความโลภ มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็มีฌานสมาบัติเป็นเครื่องทรงตัวนี่ปัญญามันถึงจะเกิด อันนี้ทั้งศึกษาตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่มีความสำคัญ อันดับแรกเราก็ควรจะรวบรวมกำลังจิตด้วยอำนาจเมตตาบารมีสมณเณรเปิด หน้าต่างข้างหลังนะ อำนาจเมตตาบารมีนี่เป็นสำคัญที่เคยพูดแล้วในวันก่อน ในที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ถ้าพรหมวิหารสี่เราทรงตัวอยู่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ครบถ้วนบริบูรณ์ เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าพรหมวิหารสี่มีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเบกขา ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณเขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ตรงนี้เป็นพื้นฐานสำคัญ แต่ว่าความดีที่จะทรงได้นั้นก็ให้บรรดาพวกท่านนั่งนับศีลให้ครบ ว่าศีลเนี่ยต้องนั่งนับกันอยู่ทุกวันนั่งนับกันตลอดวัน ฆราวาสสำหรับฆราวาสเป็นปกติศีลก็คือศีลห้า ถ้าหากว่าจะสมาทานศีลแปดก็ถือว่าเป็นศีลพิเศษเป็นศีลพรหมจรรย์นี่มีอานิสงส์สูงมาก ถ้าเราจะรักษาศีลประเภทไหนก็นั่งนับศีลให้ครบตลอดเวลาอย่าให้มันบกพร่อง ถึงมันเณร ดูศีลสิบ กเสกิยวัตรยี่สิบห้ารวมเป็นศีลศีลทั้งหมดเป็นแปดสิบห้า จะทำเป็นผู้ยี่ผู้ยำวิ่งอย่างเด็กก็ไม่ได้นะ จะลงนรกไปบวชเณรให้มันขึ้นสวรรค์ อย่าบวชเณรให้มันลงนรก พระก็นั่งนับถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ความจริงมันไม่ถึงสองร้อยยี่สิบ คือสองร้อยเก้าสิบหกนี่เป็นสิกขาบทแน่นอนคือสองร้อยเก้า สองร้อยเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเจ็ดนั้นตัดทิ้งไปแล้วตัดไปสี่ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกสิกขาบทนี้ต้องครบถ้วน นวกวาทมียามว่างอ่านกันเขาไว้ ทุกวันตอนเย็นเราได้ฟังพระวินัยเพื่อความมั่นใจอ่านนวนวกวาทด้วย จะได้รู้ว่าศีลของเรามันมีอะไรบ้างถ้าบวชเข้ามาแล้วความศีลไม่ครบลงนรกแน่นอน เพราะเมื่อไม่รู้อะไรว่ามันเป็นศีลนี่มันจะเป็นเป็นคนอยู่ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นพรหมก็ไม่ได้ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือศีลไอ้ความสำรวมความเป็นพระมันก็ไม่มี ไอ้ความโลภมันเข้ามาทับท่วมหัวใจ อารมณ์อิจฉาริษยาก็มันจะเกิดขึ้นความประมาทเกิดขึ้นสร้างความชั่วเมื่อใครเขาไปว่าเขาก็หาว่าเขาแกล้งแกล้ง ความเดือดร้อนมันก็เกิด ในเรื่องของศีลถ้าวินัยนี้ถ้าเราปฏิบัติเสร็จครบถ้วนแล้วหาคนว่าไม่ได้แต่คนดี แต่คนเลวนั้นปล่อยเข้าไป คนดีเรากลัวคนดีคือกลัวพระพุทธเจ้าว่า นี่พยายามสิ่งใดที่มันเป็นวิสัยของตัวถ้าหาว่าศีลของเราไม่ครบถ้วนเราก็เอาดีไม่ได้เลยเพราะพระไปมีศีลอยู่อย่างเดียวยังไม่เรียกว่าพระ ถ้าเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่ของแท้มันของเทียม อันตรายมากสมมติสงฆ์นี่ลงนรกง่ายเหลือเกิน นี่ถ้าเราได้ฌานสมาบัติท่านก็ยังไม่เรียกพระ ถ้าเป็นฌานโลกี ถ้าได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านจึงจะเรียกว่าพระ ฆราวาสก็เป็นพระ พระก็เป็นพระเณรก็เป็นพระ ถ้าหากว่าเราอยู่ในฌานโลกีทำยังไงยังไงท่านก็ไม่เรียกว่าพระยังเป็นสมมติสงฆ์ นี่ต้องระมัดระวังให้มาก นั่นการควบคุมกำลังใจให้ทรงไว้ในความดีคือตัวสมาธิจิต ท่านจะทำแบบไหนก็ได้มันมีสี่สิบแบบ แต่เขาสอนไว้แต่เพียงแบบเดียวเป็นตัวยืนตัวสำคัญคืออานาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นไปหาเอาเองเพราะตำรับตำรามีแล้ว ว่าการที่จิตมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวนี่ก็อาศัยอานาปานุสติไม่ทรงตัว ถ้าเรามีอานาปานุสติทรงตัวเสร็จแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านเพราะอานาปานุสติเป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ถ้าเรื่องนี้ทั้งพูดทั้งเขียนมาเกือบตาย ยังมีคนหลายคนมาถามกันอีกก็ไม่ใช่พวกเรา หนังสือก็มีแล้วฟังก็ฟังแล้วก็จะมาถามว่าทำไมจิตถึงฟุ้งซ่าน พอถามเขาแล้วว่าเลยอยากจะบอกให้แกรีบเดินลงนรกไปเลย ถ้าบอกก็บอกแล้วตำราก็อ่านแล้วยังจะมาถามอีก คนประเภทนี้เอาดีไม่ได้ จะดียังไงตามีดูหูมีฟัง ดูก็ดูแล้วฟังก็ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าทำไมจิตจริงๆไม่มันไม่ทรงตัว แล้วก็ดูส่งเดชฟังส่งเดชปล่อยให้มันข้ามหัวไปปล่อยผ่านตาไป นี่การรวบรวมกำลังใจของท่านทั้งหลายจะทรงสมาธิลองดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างอื่นมันไม่สบาย ถ้าภาวนาด้วยไม่สบายก็นั่งนับหนึ่งถึงสิบนั่งนับหนึ่งถึงยี่สิบถึงร้อยถึงพันถึงหมื่นว่าไป เรื่องกายอะไรมนมนทา โน่นแล้วนอง แค่สนใจเรื่องกรรมฐาน ก็ส่งหนังสือไปสักอาทิตย์เดียวแกก็ตอบมา พอได้รับหนังสือแล้วก็จับอานาปานุสติแนะนำให้แกนับหนึ่งถึงสิบแต่ไม่เอาแกนับหนึ่งถึงห้าร้อย พอนับหนึ่งถึงห้าร้อยก็ยังไม่ทันถึงห้าร้อยอารมณ์จิตมันสว่างหลับตาอยู่มีความสว่างคล้ายกับคนคนจุดตะเกียงไว้รอบตัว แล้วแกก็ตกใจแกลืมตาขึ้นมาความสว่างมันก็หายไปเพราะก็ดับไป แล้วหลับตาไปใหม่ก็นับหนึ่งไปไปประมาณถึงร้อยแกก็บอกว่าแสงสว่างมันเกิดอีก นั้นถ้าอารมณ์ของสมาธิเกิดขึ้นใหม่ก็มีอาการแสงสว่างเกิดขึ้นเพราะจิตมันเริ่มเป็นทิพย์ แต่ทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนมีสมาธิที่ฌานมันก็เลยไปไม่สว่างอีกแต่ความสว่างมันอยู่ภายในจิต อานาปานุสติคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้ขอทุกท่านพยายามทรงให้มาก และทำให้คล่องรีบทำให้เร็ว นั่งพอนั่งปั๊บหลับตาปุ๊บจับอานาปานุสติปั๊บให้จิตมันทรงตัวเลย แล้วพอนึกพับอยู่ให้จิตมันทรงตัวทันที อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ทรงเข้าถึงสมาธิจริงๆถ้าเราจะนั่งไล่เบี้ยกันอยู่ นั่งนับลมหายใจเข้าหายใจออกไปนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงยี่สิบนับหนึ่งถึงสามสิบแล้วก็ยังไม่เอาฐานสักที ถ้าอาการอย่างนี้แล้วก็นั่นยังนานอยู่แล้วก็พยายามทำไปให้ขึ้นชื่อว่าความดีนี่ เราทำไปเดี๋ยวเดียวไม่ได้เราทำทำไปทำบ่อยๆไปมันก็มีการสะสมตัวมันก็ดีเองรวมเข้ามาเอง นี่การทรงจิตเป็นสมาธิให้ทุกท่านนึกให้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงศีลให้หนัก พยายามควบคุมศีลให้บให้สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าปล่อยให้ศีลมันเตลิดเปิดเปิงไป และอย่าไปถืออายุเป็นสำคัญฉันบวชนานกว่านะทำอะไรก็ได้ อันนี้นรกเขาไม่ได้บอกว่าคนบวชนานบวชช้าบวชเร็วมันจะลงนรกไม่ลงนรกถ้าวินัยย่อมไม่ให้โอกาสแก่อายุของบุคคล แล้วก็จงจงอย่าใช้คำว่าลืมอย่าใช้คำว่าเผลอ ลืมหรือเผลอ ตามพระวินัยท่านว่าไง สงสัยอยู่ก็ดีไม่รู้ก็ตามเพราะปรับจะ ถ้าปรับถ้าผิดวินัยก็ตั้งใจไปเลยว่าเราลงเราจะลงนรกขุมไหนกันแน่ ตั้งใจเข้าไว้ว่าตายแล้วไม่เลี่ยบายไม่ต้องพาสุนัขพยายมลงไปเลย เพราะมันลงแน่นอนนี่ความประมาทในพระวินัยมีกันอยู่มาก ในปีก่อนๆรู้สึกว่าจะทะนงตัวกันมากเผลอกันมากก็รู้สึกสลดใจนั่งดูพระมา เห็นว่าทำไมเนาะจึงไม่ได้สนใจพระวินัยถ้าไม่สนใจพระวินัยเอาอะไรไปเรียกว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าในเข้าศีลห้ามันก็ไม่มีถ้าศีลห้าเราก็ยังไม่ครบแล้วก็ เราจะไปบิณฑบาตกินข้าวเขาได้ยังไง มีศีลห้าครบก็ยังลงนรกมีศีลแปดครบก็ลงนรกมีศีลสิบครบก็ลงนรกเพราะพระมันมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้เมื่อเราควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวอยู่การควบคุมกำลังใจด้วยอานาปานสตินี่มีความสำคัญ นี่ต่อไปถ้าใช้ปัญญาในด้านสมถะภาวนาค้นหาคว้าหาความจริงด้านตื้นๆไว้ซะก่อน คือมันนั่งนึกดูว่าร่างกายของเรานี่มันสกปรกหรือมันมันสะอาด ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อลายเบี้ยไปตามแบบรำคาญเปล่า มันนั่งดูที่อุจจาระของเราสะอาดไหม ปัสสาวะสะอาดไหม น้ำลายสะอาดไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดไหม เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เอาอย่างย่อๆถ้าเราบอกคิดว่ามันไม่สะอาดตอบตัวเองก็ถามมันดูมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายเราใช่ไหม ก็ถามใจมันดูฟังใจมันตอบ ถ้ามันตอบมาอยู่ที่อื่นแล้วก็เตรียมตัวลงนรกไป ถ้ามันตอบมาอยู่ในกายแล้วก็ถามมันดูที่กายของเราเมื่อมันคบของสกปรกเข้าไว้เต็มตัวแบบนี้กายของเราสะอาดหรือสกปรก แล้วกายของเรานี่มันทรงสภาพไหม มันเป็นแท่งทิพย์มันเป็นอาการกายเป็นวัตถุท่อนเดียวแล้วมีหลายท่อน กายเราเป็นแท่งทิพย์หรือโปร่งถามมันดู ถ้ามันฉลาดมันก็ตอบข้างในมันเป็นโปร่ง มีหนังกำพร้าหุ้มอยู่มีเนื้อพอกอยู่ภายในภายในนั้นเข้าไปก็มีกระดูก เลยกระดูกเข้าไปโปร่งหมดเป็นช่องว่าง มีเครื่องจักรกลต่างๆมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเปล่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอุจจาระปัสสาวะเต็มไปด้วยความสกปรก หาอะไรดีไม่ได้เลย แล้วก็ถามมันดูที่ว่าในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วเราจะควรคบมันไหมเราชอบสกปรกหรือว่าเราชอบสะอาด ถ้าใจมันชอบสกปรกก็บอกเออเออดีแล้วร่างกายพังเองไปนรกซะ เพราะนรกมันมีของทำลายความสกปรกคือมีไฟเป็นเครื่องเผาสิ่งโสโครก มีสรรพาวุธเป็นเครื่องสับฟันสิ่งโสโครก อันนี้ถ้าว่ามันตอบว่าสกปรก ถามเองชอบไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเราจะหลงมันอยู่เพื่อประโยชน์อะไรให้ดูกายก่อนพระอรหันต์ทุกองค์ต้องผ่านกายคตานุสติกรรมฐานอันนี้เขาเรียกว่ากายคตานุสติกรรมฐาน เมื่อเห็นว่าสกปรกแล้วพิจารณาให้มันเห็นว่าเป็นสกปรกจริงๆอย่าไปหลอกตัวเอง นึกให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันสกปรก ทำจิตให้เข้าถึงความสกปรกของร่างกายสร้างความเบื่อหน่ายอิสอิเสียในร่างกายซะจริงๆถ้ามันถึงจริงๆเห็นคนทุกคนเห็นสัตว์ทุกประเภทมองปั๊บผ่านผ้าผ่านหนังผ่านเนื้อเข้าไปข้างในเลย อย่าให้ตามันไปติดอยู่ที่ผ้าเครื่องอาภรณ์ภายนอกหรือว่าผิวหนังไม่แค่เนื้อ เมื่อเราเห็นตัวเราตัวเรานี่สำคัญถ้าเราเห็นสกปรกแล้วเราก็เห็นว่าคนอื่นสกปรกทั้งหมด ถ้าเรายังเมามันว่าเราสะอาด ความถ่วงของนรกมันยังมีกำลังมาก ตอนนี้เห็นว่าร่างกายสกปรกสกปรกแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย ก้าวต่อไปก้าวเดียวเป็นวิปัสสนาญาณ นี่ตัวนี้เป็นสมถะสกปรกที่น่าสะอิดสะเอียน เมื่อก้าวต่อไปไอ้ของสกปรกเหล่านี้นี่มันเป็นเราจริงหรือเป็นของเราหรือไม่ใช่เราหรือไม่ใช่ของเรา ตรงนี้สิ มาแล้วจะเข้าจุดจบจะเข้าจุดพบพอพิจารณาไปแล้วแหมมันสกปรกจริงๆเราก็พยายามหาสิ่งที่สะอาดมาป้อนมันเข้าไป อาหารจะกินเข้าไปแต่ละชิ้นต้องทำให้สุกต้องทำให้สะอาดน้ำแต่ละอย่างแม้ต้องหาดีไม่ดีน้ำประปากินไม่ได้กินน้ำฝนนู่น มันเอาให้สะอาดที่สุดแล้วมันพยายามสะอาดไหม ก็หาความสะอาดอะไรไม่ได้เลยมันก็เพิ่มความสกปรกอยู่นั่น นี่มันมันสกปรกแล้วมันทรงตัวไหมเราต้องการให้มันทรงตัวนะไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันทรุดโทรมไม่อยากให้มันตายมันทรงตัวหรือเปล่า ถ้าพิจารณาไปจริงๆแล้วมันก้าวเข้าไปหาความพังอยู่ทุกวันมันทรุดโทรมอยู่ทุกวันทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งประสาท ได้ความคิดเต็มไปด้วยความเสื่อมเสื่อมลงไปทุกวัน นี่เป็นตัววิปัสสนาญาณเอาสมถะตัวนี้นั่นแหละเข้าไปวิปัสสนาญาณ เพราะร่างกายนี่มันสกปรกไม่พอนี่มันยังเสื่อมมันก็คลานเข้าไปหาความตายจากคนต่างๆภายใน เนื้อหนังที่ปรากฏว่าเป็นเซลล์ต่างๆมันลดหายลงไปทุกทีความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีร่างกายเต็มที่เปล่งปลั่งไปด้วยเลือดฝาด มีความเอิบอิ่มเพราะเริ่มความเป็นแก่เขาแล้วหมดเหี่ยวน่นแห้งนี่ลงมาทุกที นี่มันเป็นอะไรเพราะมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะจิตเข้าไปเกาะมันไอ้ตัวทุกขังมันมาเพราะจิตมันเข้าไปเกาะ ก็ว่าร่างกายนี่มันจะต้องทรงอยู่แบบนี้จะต้องเป็นอย่างนี้มันต้องดีแสนดีมันยังไม่เคลื่อนไหวไปไหน อันนี้มันผิดนะจิตเข้าไปเกาะมันทำไม ในเมื่อมันมีสภาพมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการแตกสลายไปในที่สุด ก็เชิญมันตามสบาย ถ้าเราจะไม่เชิญมันเราไปขวางมันเราก็ขวางไม่อยู่เนี่ย เมื่อเราขวางมันไม่อยู่จะไปขวางมันมันถ้าคือขวางมากเท่าไรมันทุกข์เท่านั้นมันเดือดร้อนเท่านั้นตามใจมันซะเลย พอถึงไม่ตามใจมันมันก็จะเป็นแบบนั้นมันมีอุปมาเหมือนกับน้ำ น้ำย่อมไหลจากที่สูงลงไปหาที่ต่ำถ้าเราอยู่ว่างๆเราจะดันน้ำจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงมันเป็นไปไม่ได้โดยแล้วก็เหนื่อยหนัก ถ้าเราตั้งใจเอาเต็มที่เอาจริงๆไม่ความลำบากใจมันเกิดขึ้นคือความทุกข์ มันไม่สำเร็จผล นี่ร่างกายของเราก็เหมือนกันมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันก็เคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปผลที่สุดก็เป็นอนัตตาสลายตัว นี่พอพิจารณาถึงการสกปรกของร่างกายแล้วก็จับวิปัสสนาญาณคือนิพพิทาญาณนี่ข้ามขั้นไปเลย ไม่ต้องไปไล่เบี้ยแต่ญาณต้องอย่างต้นนั่นแหละมันนั่งไล่เบี้ยตามแบบมันช้าจิตไม่เข้าถึงไหนเอาถึงนั่น เห็นว่าร่างกายสกปรกเอานิพพิทาเอานิพพิทาญาณเข้ามาจับไอ้ของสกปรกนี่เราควรจะทิ้งมันไปที่เราควรจะเก็บมัน ถ้าเห็นจริงๆความเบื่อหน่ายมันจะปรากฏมันเบื่อมันเบื่อก็ควรทิ้ง นี่ตัวทิ้งตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิพพิทาญาณแล้ว เป็นญาณที่แปด คือสังขารุเปกขาญาณนิพพานาญาณมันจบที่สังอยู่ที่สังขารุเปกขาญาณญาณที่แปดความจริงมันมีเก้า ตัวทิ้งขันธ์ห้าในแก่อะไรก็เฉยไม่ใช่ ช่างมัน อยากแก่ก็เชิญแก่ อยากป่วยก็เชิญป่วยเอามันยังไม่ถึงเวลาตายกินยาระงับเวทนาเข้าไว้มันตายมาแล้วก็เลิกกิน ถ้าตายแล้วเราจะทำยังไงสังขารุเปกขาญาณมันวางเฉยในตัวเบกขาในในพรหมวิหารสี่นั่นแหละ ถ้าเข้าไปถึงจุดวิปัสสนาญาณมันเป็นสังขารุเปกขาญาณเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยผมบอกว่า พรหมวิหารสี่มันมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา แล้ววางเฉยแก่ก็แก่ป่วยก็ป่วยตายก็ตายมีกินก็มีไม่มีก็แล้วไปก็ช่างหัวมัน อะไรมันจะมากระทบกระทั่งภายนอกถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็เฉยช่างมันช่างมันช่างมันหมดเลยไอ้ตัวเบกขาคือตัวช่างมัน ถ้าพูดกันเป็นภาษาไทยเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันเสียก็หมดเรื่อง นี่ตัวนี้ทรงให้หนักไอ้ตัวช่างมันเนี่ย ทรงให้มาก ถ้าทรงตัวช่างมันได้เต็มที่แล้วก็เถอะ ผมไม่บอกเลยว่าท่านจะเป็นพระโสดาบัน ถ้าท่านทรงช่างมันได้เต็มที่แล้วประเดี๋ยวเดียวเนี่ยเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรมากก็มีตัวช่างมันเท่านั้นถ้าช่างมันเป็นปกติ แต่ว่าช่างมันเฉพาะในเรื่องขันธ์ห้านะแต่ใครทำผิดพระธรรมวินัยเขาไม่ช่างหรอกอรหันต์ช่างไม่ได้ ต้องขวางทันทีเพื่อรักษาความดีของพระพุทธเจ้าไว้ นี่เมื่อตัวช่างมันมันเกิดขึ้นตัวมีอารมณ์ชื่นใจชุ่มชื่นใจก็เรียกจะเรียกสัจจานุโลมิกญาณเป็นญาณที่เก้า เพราะว่าสัจจานุโลมิกญาณเขาพิจารณาอริยสัจวนไปวนมาคือทุกข์ แต่ความทนได้ยากเหตุให้เกิดทุกข์มาจากตัณหา นิโรธะถ้าเราดับทุกข์ได้เมื่อไรเราก็มีความสบายไอ้ตัวที่จะดับทุกข์ได้คือมรรคได้แก่ศีลสมาธิปัญญา นี่ไปไปมามาก็มันทิ้งศีลทิ้งสมาธิปัญญาไม่ได้ ศีลก็ศีลสมาธิคือตัวสมถะปัญญาคือความเห็นจริงในแก่วิปัสสนาญาณ นี่วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่พักหนึ่งถ้าเข้าถึงจุดนี้แล้ว ถ้าวนไปวนมาจิตมันยังไม่พ้นตัดสังโยชน์ไม่ได้ตอนนี้ไปจับเอาบารมีสิบประการเข้ามา ไปดึงบารมีสิบประการเข้ามานั่งนับว่าบารมีสิบประการตัวนี้ของเราบกพร่องตรงไหนบ้าง ดูที่อารมณ์ใจของเรามันยังตรงไหนมันยังไม่จุใจบ้างมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันต้องพลาดอยู่ เพราะบารมีสิบรายการนี่มันตัวควบคุมใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเร็วที่สุดเป็นพระโสดาบันนี่เรียกว่าเร็วเร็ว เร็วอะไรดีเร็วหมาเลยก็แล้วกัน ถ้ามีบารมีสิบนี่ครบถ้วนไล่เบี้ยมัน ทานบารมีศีลบารมีปุปปาวาไป นี่บารมีแปลว่าเต็มคือทำกำลังใจให้เต็มพร้อมโมในการปฏิบัติงานตามอำนาจของบารมี ไม่ยากหรอกสังเกตได้พระเจ้าคนในวัดสังเกตได้ ถ้าคนมีบารมีครบถ้วนพวกนี้เขาไม่เลยกิจที่ต้องเดินผ่าน ภาระอันใดที่ปรากฏมันจะเสียหายก็ตามกิจที่ควรจะทำพวกนี้ทำทันที นี่บารมีมันสิบมันมีเป็นวิริยะบารมี เมื่อบารมีนี่มันก็ต้องพร้อมมันเต็มนั่งเอาบารมีมันไล่เบี้ยให้มันครบ อันไหนไม่ครบสร้างกำลังใจให้มันครบพร้อมเสมอที่จะปฏิบัติ ถ้าเหตุนั้นเข้ามาถึงจับจิตจับได้เอาเข้าไปรับทันที อย่างนี้ได้แสดงบารมีของเราสมบูรณ์จะถึงปรมัตถ์อย่าง ท่านต้องเข้าถึงปรมัตถ์ถ้าปรมัตถ์เต็มที่แล้วเป็นอรหันต์ทันที เนี่ยถ้าเราพิจารณาสัจจานุโลมญาณ หรือจิตมีนิพพิทาญาณกับสังขารุเปกขาญาณอย่างนี้เป็นอรหันต์ได้สบายๆแล้ว แต่ว่ายังนะ ถ้าบารมีพร่องมันขัดที่บารมีแล้วก็จับตนบารมีให้อยู่อันตรงไหนหนอมันพร่อง ต้องไล่เบี้ยบารมีให้หนัก เอาแล้วบารมีสิบมากลางอ่านมันทุกวัน อ่านแล้วก็วัดใจลงไปทุกวัน ถ้าใจมันครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อไร เราก็อย่างเร็วที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ยากเลย แล้วก็เผลอเผลอแป๊บเดียวเจ็ดวันหรือว่าเจ็ดเดือนหรือว่าเจ็ดปีนะเจ็ดปีว่าเร็วมาก อย่างเร็วภายในเจ็ดวันเราเป็นอรหันต์ อย่างกลางภายในเจ็ดเดือนเราเป็นอรหันต์ อย่างเร็วหมูเลยไหนจะบอกเร็วหมาไม่อยาก เร็วหมาดีกว่า เร็วหมาไม่กินเลยเจ็ดปีเป็นพระอรหันต์ นี่ เราปฏิบัติตามที่เราปฏิบัติมานี่มันเข้าจุดหมายปลายตรงทางตามจุด แต่ว่าอย่าอวดตัวเป็นคนฉลาด ถ้าตามตัวเป็นคนฉลาดแวะนู่นแวะนี่สงสัยนั่นสงสัยนี่นะไปเลยไปอยู่กับลุงพุทธสบายๆไม่ต้องไปมาแล้วไอ้สวรรค์นิพพานพรหมโลกอ่ะ วันนี้พูดวันนี้ก็พูดเพื่อให้เข้าใจว่าจะได้ไม่ประมาทคำว่าประมาทเนี่ยอย่าให้มันมีในใจว่าคำว่าไม่เป็นไรจงอย่าใช้ ขึ้นชื่อว่าความชั่วนิดหนึ่งถ้าทำแล้วไม่เป็นไรอย่า อันนี้ความดีที่เราจะทำก็เหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ทำ อีกสักครู่แต่ถึงไม่ทำ ไปสักพักก็ถึงไม่ทำถ้าลงไปเดี๋ยวหนึ่งก็แสดงว่าเราประมาท ดูวัตถุเป็นของสงฆ์สังเกตได้จากคน ถ้าของสงฆ์มันจะเสียหายถ้าเราเดินผ่านผ่านไปผ่านมาแบบไม่สงสัยแล้วโหยังไกลสวรรค์เยอะเลย เพราะอะไรบารมีสิบไม่ได้ติดขึ้นมาเลยแม้แต่เสี้ยวหนึ่ง แม้แต่หยดหนึ่งของบารมีสิบไม่ได้มีเลยแม้แต่น้อย ยังต้องให้ใครเขาเข็นยังไม่ยอมรู้ว่าอะไรมันจะดีมันจะชั่วมันจะเสียมันจะไม่เสีย เราเป็นพระเราเป็นคนในวัดจิตที่จะต้องเพียรทำช่วยรักษาของพระศาสนาอันนี้ผมไม่ได้เคี่ยวเข็นเท่านั้นผมสังเกตดูตามนี้ แล้วก็ผมก็สังเกตตัวของบุคคลนี้เขาจะมาลุกง่ายๆพวกนี้เดินไม่ไม่เดินไปไม่ไกล เจอโน่นจะเสียเจอนี่จะเสียรู้ของมันจะเสียรู้ค่าของของอะไรมันควรไม่ควรอยู่ที่ไหน เห็นถ้ามันอยู่ในสถานที่ไม่ควรเขาทำทันทีนี่พวกบารมีครบถ้วนเขาเป็นอย่างนี้ อะไรที่คุยให้ฟังว่าก็อย่าลืมในตอนต้นก็ควบคุมกำลังจิตให้เป็นสมาธิตัวสมาธินี่สำคัญสมาธินี่อยู่ที่อานาปานุสติเป็นครูใหญ่ แต่ว่าเราจะพอใจในกรรมฐานกองไหนแล้วก็ทำได้ตามสบายแต่ถ้าว่าอย่าทิ้งอานาปานุสติเอาครูใหญ่ขึ้นต้นไว้ก่อนไม่อย่างนั้นกรรมฐานกองนั้นจะไปไม่รอด แล้ววันนี้พูดเยอะแต่ความจริงไอ้เรื่องพูดนี่ก็สำคัญ ถ้าพวกท่านไม่เข้าใจแค่อย่างเดียวผมให้เจริญกรรมฐานไปแสนชาติมันจะไม่ได้อะไรเลย แต่หากว่าท่านมีความเข้าใจเสียจริงๆแล้วเรื่องกรรมฐานนี่มันง่ายนิดเดียวโดยเฉพาะทั้งสมาธิและวิปัสสนาญาณไม่ใช่ของยากเลยของง่ายๆเราจะเห็นว่าสมัยก่อนๆเขาปฏิบัติกันฟังพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวเป็นอรหันต์ฟังพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวเป็นพระโสดาสกิทาคานาคา นั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจจะไปบอกบารมีเขาเต็ม บารมีเขาเต็มได้บารมีเรามันก็เต็มได้ ทำไมมันจะเต็มไม่ได้เพราะมันของสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่เป็นขนของเก่าเสมอไปมาอะไร เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีบารมีป้อแปะอย่างพระราธาพราม ท่านราธาพราหมณ์มีบารมีป้อแปรเต็มทีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนิดเดียวบารมีเต็มเปี่ยม ปฏิบัติตามที่ท่านนั้นเองไม่ฝ่าฝืน ไม่ใช่ไปนั่งอวดตัวเป็นศาสดาภายนอกแม้ใครมาแล้วคุยฟุ้งรู้นั่นรู้นี่รู้โน่น แต่ที่ไหนได้แต่เอาจริงเอาจังกับไอ้แม่แต่วินัยข้อเล็กๆยังไม่รู้เลย สมาธิก็ไม่ได้ได้อะไรเอาอารมณ์เฝือไปคุยกับชาวบ้านเขา เออถ้าเรามันเฝือแล้วไอ้คนรับฟังมันก็เฝือด้วยถ้าเขาเข้าใจผิดเราเลย กลายเป็นคนทำให้เขาเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเราลงนรกสบายอยู่กับเทวทัต อย่านักปฏิบัติเขาไม่คุยมาก ถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปคุยเด็ดขาด ถ้าไม่เข้าใจบอกตำรามีไปอ่านที่ เขาถามว่าท่านทำไมถึงไม่อธิบายบอกฉันก็อ่านเลยยังไม่ได้อ่านเหมือนกันไม่ขี้เกียจเหมือนกัน แต่ถามว่ากระบวชอยู่ในสำนักการปฏิบัติพระกรรมฐานนี่ทำไมจึงขี้เกียจบอกฉันเป็นคนไม่เอาทาน บวชอาศัยกินเฉยๆนะฮะ เขาจะได้รู้เขาจะไม่ว่าเราต่อไป ถ้าเราต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งใจให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา วันนี้ตั้งเวลาไว้ให้ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะเร่งๆตัวกันหน่อย